นี่คือสภาพหลังจากผ่าตัดตกแต่งศัลยกรรมใหม่ ไว้ปล่องลมสามเหลี่ยมใต้สะบือ อยู่ระหว่างเลยง่ามขาขึ้นไป ตัวนั้นคือโตของว่าว อกของว่าว ว่าวนี่ก็มีหัว มีอก มีโต มีขา หม่องโซโวอยู่ระหว่างโตกับขานั่นมันเป็นสามเหลี่ยม ให้พี่น้องคิดเอาว่ามันแม่นหยัง มันแม่นหยัง ฮูหยัง ฮู <laughs> เช้าของวันที่ 22 วันนี้เป็นวันอาทิตย์ หลังจากปล่อยเมื่อวานนี่ สามดวง อีแขกเจ้าเก่า สามสหายเพิ่น ปรากฏว่าเหลือแต่พี่ใหญ่ ได้ศัลยกรรมตกแต่งท้องใหม่ ให้เป็นไสบือรูโซโว นี่ หม่องหั้นสามเหลี่ยม ปรากฏว่าดวง 2 เมตร 30 หายไปจากท้องฟ้า 2 เมตร 70 ก็อันตรธานหายไปเรียบร้อย ปรากฏว่าแนมมาทางพุ้น เสียกข้องกัน อีมะนุงตุงนังอยู่พุ้น พุ้น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เมื่อคืนนี่ลมแรงพุ้นน่ะ จักเสียกไผเป็นเสียกไผพุ้นน่ะ ยายหยังอยู่เนาะมื้อนี้ โอ้ย มาแต่ไส ขาดมาแต่ไส สนั่นหวั่นไหวพุ้นน่ะ เสียกจักเสียกผู้ใด อยู่ได้เกือบ 5 ทุ่ม ได้ยินเสียงสนูอยู่ มานอนเล่นนอนฟังอยู่ทุ่ง แต่ช่วงเช้าแจ้งขึ้นมา เหลือดวงเดียวนี่ นี่ เหลือแต่ดวงขนาด 3 เมตร 20 นี่ เหลือดวงเดียวนี่ ลง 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 บ่ขาดแต่ว่าลง นี่ดวง 2 เมตร 30 โอ้ย สนูก็ขาดเพราะสนู ว่าสิเปลี่ยนเข้าสนูใหม่ว่าซั่น เพราะว่ามันได้ 3 มื้อแล้ว สนูเข้านี่นะ สนูขาดเธอก็เลยเสียศูนย์ไปจาก คืน สนูตัวนี้ขาดคืนของวันที่ 4 เอาเป็นว่าบ่ขาดไปไกล มันสนูขาดแล้วมันไปของเสือก มันไปของเสือกตัวใหญ่นี่นะ นี่ มันไปของเสือกตัวใหญ่นี่ เจอเสียกแล้วว่านี่ ขนาด 2 เมตร 70 เบิ่งว่ามันเป็นอาการหยังมันคือลง แต่ว่าตัวนี้เวลาถืกลมแรงมันสิแล่นลงมานะ ปีกก็แข็งอยู่ คือบ่อยู่บ่ได้วะ ปีกหักบ่ บ่หัก โอ้ ร่องรอยการลงถลอกปอกเปิก ปีกไม่หัก ทุกอย่างยังสมบูรณ์ เข้ามันตั้งโพดบ่จัก มันเวลาถืกลมแฮงมัน ดวง 2 เมตร 30 เนี่ยมันสิอยู่ได้จังซี่นะ แต่ว่าตัวนี้ถืกลมแฮงเนี่ยมันสิแล่นลงมาต่ำๆ ก็สันนิษฐานได้ว่าน่าสิเข้าตั้ง ปีกก็ดามให้ใหม่แล้ว แข็งกว่า 2 เมตร 70 บ่ขาดบ่เสียหาย เข้าสนูก็บ่ฟุยบ่หยัง ปกติทุกอย่าง สำรวจสภาพจากบั้นท้ายฮอดปลายหัว จากหัวลงมาหาปลายหาง ทรวดทรงองค์เอวยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกอย่าง บ่มีหม่องบุบสลายหรือว่าขาดทะลุปุโป่ง เรียบร้อย ปีกหักอีกแล้วครับท่าน สิเอาเหล็กบ่มาเฮ็ดเอาเนาะ ปีกหัก